เคยไหมครับแบบว่านั่งดูกราฟแล้วก็เอ่อสงสัยว่าตกลงหุ้นตัวนี้ตลาดตอนนี้มันจะขึ้นหรือจะลงกันแน่ การวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือ Technical Analysis เนี่ยก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เอ่อหลายคนใช้หาคำตอบกัน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะสายเทรดระยะสั้นเนี่ยจะชอบดูกราฟเป็นหลักเลย เพราะกราฟมันเหมือนบอกอะไรบางอย่างได้นะคะ ช่วยให้เห็นสัญญาณแปลกๆ แล้วก็เอ่อตัดสินใจได้เร็วขึ้น แต่ก็นะคะไม่ใช่ง่าย ๆ เลย ต้องศึกษาเยอะฝึกเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกแนวคิดของคนสำคัญในวงการนี้กันหน่อย ก็คือจอห์นเจเมอร์ฟี่ครับ ที่เขาว่าเป็นบิดาแห่งการวิเคราะห์ทางเทคนิคระหว่างตลาดเลยนะ โดยเฉพาะจากหนังสือคลาสสิกของเขา Technical Analysis of the Financial Markets ซึ่งมีกฎเหล็กอยู่ สิบ ข้อเอ่อเราจะหยิบข้อเด่นๆ ที่น่าสนใจมาคุยกันครับ
น่าสนใจมากค่ะ เป็นหลักการที่เหมือนวางพื้นฐานการดูกราฟเลยนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่ามีอะไรที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ได้บ้าง
เริ่มข้อแรกเลยนะครับ map the trends หรือว่ามองหาแนวโน้มหลัก คือเมอร์ฟี่เขาบอกว่าให้เริ่มจากภาพใหญ่ๆ ก่อนเลย กราฟเดือน กราฟสัปดาห์ มองย้อนไปหลายๆ ปี แล้วค่อยซูมมาดูรายวัน รายชั่วโมง เอ๊ะ แต่แบบนี้มันจะช้าหรือเปล่าครับสำหรับคนที่ต้องเทรดเร็วๆ ตัดสินใจไวๆอะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ แต่จริง ๆ แล้วนะคะ การมองภาพใหญ่เนี่ยแหละค่ะ ที่จะช่วยให้การเทรดสั้น ๆ มันคมขึ้น เพราะมันทำให้เราเห็นเอ่อกระแสหลักของตลาดก่อนไงคะ จะได้ไม่โดนความผันผวนสั้น ๆ หรือคลื่นเล็ก ๆ หลอกให้เราไปสวนเทรนด์ใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเจ็บตัวกัน
อ๋อ ครับครับ
การยอมช้าลงนิดนึงเพื่อดูภาพรวมเนี่ยกลับช่วยป้องกันการตัดสินใจพลาดจากอารมณ์ได้เยอะเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนดูแผนที่ใหญ่ก่อน ค่อยซูมดูซอยเล็กๆ อ่า ทีนี้มีอีกข้อที่น่าสนใจข้อ ห้า ครับ draw the line การลากเส้น trend line อันนี้ดูเบสิกมาก แต่สำคัญ แค่ลากเส้นเชื่อมจุดต่ำสุด หรือจุดสูงสุดดูทิศทาง แต่มีประเด็นหนึ่งที่เมอร์ฟี่เขาเชื่อว่า ตลาดมีแค่ขึ้นกับลงเท่านั้น ไม่ค่อยนับ sideways จริงหรอครับ
ใช่ค่ะ ตามแนวคิดเขานะคะ ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่พอ อย่างที่ว่าในกฎข้อแรกอะค่ะ ไอ้ช่วง sideways เนี่ย มันมักจะเป็นแค่ช่วงพักตัวในแนวโน้มใหญ่ ๆ มากกว่า การตี trend line ก็เลยเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ช่วยยืนยันว่า เออ แนวโน้มหลักมันยังอยู่ไหม หรือว่าเอ๊ะมันเริ่มจะเปลี่ยนทิศทางหรือเปล่า ตอนที่ราคามันทะลุเส้นไป แต่ความง่ายของมันก็มีเอ่อความยากซ่อนอยู่นะคะ ตีให้มันใช่จริง ๆ ก็ต้องฝึกเหมือนกันค่ะ
โอเคครับ งั้นนอกจากเส้นแล้วพวกเครื่องมือ indicator ล่ะครับ อย่างเอ่อข้อ เจ็ด learn the turns ที่ใช้พวก oscillators อย่าง R S I หรือ stochastics ดู overbought oversold กับอีกอันข้อ เก้า trend or not a trend ที่ใช้ A D X วัดความแรงของเทรนด์สองกลุ่มนี้มันใช้ต่างกันยังไงในสถานการณ์จริงครับ
จุดเนี้ยสำคัญเลยค่ะ ต้องเลือกใช้ให้ถูกกับสภาพตลาดตอนนั้นๆ คือลองนึกภาพเหมือนขับรถนะคะ ถ้าถนนโล่งๆ ทิศทางชัดเจน อันนี้คือตลาดมีเทรนด์ เราก็อาจจะดู A D X ว่าเออเทรนด์นี้แรงแค่ไหน ควรไปต่อไหมหรือเริ่มเบาๆดี ใช้คู่กับพวกเครื่องมือตามเทรนด์อย่างเส้นค่าเฉลี่ย moving average ที่อยู่ในกฎข้อ หก ก็ได้ค่ะ
ครับครับ
แต่ถ้าเจอแบบรถติดในเมือง เคลื่อนตัวในกรอบแคบๆ อันนี้คือตลาด sideways เราอาจจะต้องหันมาดูพวกเอ่อสัญญาณไฟหรือรถคันข้างๆ มากขึ้น ก็คือพวก oscillators อย่าง R S I stochastic เนี่ยแหละค่ะ ที่จะช่วยบอกจังหวะกลับตัวสั้นๆ ในกรอบ ว่าตอนนี้แรงซื้อหรือแรงขายมันสุดๆ หรือยัง
อ๋ออ๋อ
ถ้าใช้ผิดสถานการณ์ก็เหมือนเปิดไฟสูงตอนรถติดเป๊ะเลยค่ะ อาจจะไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่
เห็นภาพเลยครับ ต้องเลือกให้ถูกจังหวะจริง ๆ ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันข้อ สิบ ครับ know the confirming signs การดูสัญญาณยืนยัน โดยเฉพาะเอ่อปริมาณการซื้อขายหรือ volume เนี่ย มันช่วยให้เรามั่นใจขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
volume นี่เหมือนเสียงเชียร์ในสนามเลยค่ะ คือถ้าราคาขึ้นแล้ว volume มันเพิ่มตามไปด้วย แสดงว่ามีคนเชื่อเยอะ มีแรงซื้อเข้ามาสนับสนุนจริง ๆ เหมือนทีมบุกแล้วเสียงเชียร์ดัง อันนี้ก็ดูดีค่ะ
อืม ครับ
แต่ถ้าอยู่ดีๆ ราคาขึ้นแต่ volume มันเริ่มลดลง สวนทางกัน อันนี้ต้องระวัง เหมือนเสียงเชียร์แผ่วลง อาจเป็นสัญญาณเตือนว่า เอ๊ะ แรงส่งมันเริ่มหมดหรือเปล่า แนวโน้มนี้อาจจะใกล้จบแล้วก็ได้ เคยเห็นบ่อยๆ ค่ะ หุ้นขึ้นสวยเลย แต่ volume แห้งๆ สุดท้ายก็ไปต่อไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ อย่ามองข้าม volume เด็ดขาดเลย
ฟังดูแล้วกฎ สิบ ข้อของเมอร์ฟี่นี่ก็เหมือนเป็นเอ่อกรอบความคิด เป็นชุดเครื่องมือตั้งต้นที่ดีมากๆเลยนะครับ ช่วยให้เรามีหลักการในการดู แต่ก็คงไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวเนาะ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หนังสือเขาเนี่ยให้ความรู้เยอะมาก เหมือนตำราเล่มหนึ่งเลย แต่การจะเอาไปใช้จริงให้ได้ผลเนี่ย มันต้องผ่านการฝึกฝน ลองผิดลองถูก แล้วก็ต้องปรับให้เข้ากับสไตล์เราด้วย ที่สำคัญมากๆ คือ ต้องไม่ลืมว่ากราฟมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ยังมีปัจจัยอื่นอีกเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งพื้นฐานเศรษฐกิจ การเมืองเรื่องคาดไม่ถึงต่างๆ การบริหารความเสี่ยงเลยเป็นหัวใจสำคัญมากๆ ที่ต้องทำควบคู่กันไปเสมอค่ะ
นั่นสินะครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถึงเราจะรู้เทคนิครู้เครื่องมือทุกอย่างแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย บางทีปัจจัยที่ชี้ขาดความสำเร็จจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ว่า ใครอ่านกราฟเก่งที่สุด แต่อาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยา การควบคุมอารมณ์ตัวเอง แล้วก็การบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีเยี่ยมมากกว่า อืม เรื่องนี้น่าเอาไปคิดต่อกันได้ยาวๆเลยครับ